ตรงนี้ก็ตัวละ5 บาทนะครับ กองเต็มเลยนะครับ ดูป้ายครับชัดเจนเลยนะครับ ดูตัวนี้เลยนะครับ5 บาทใช้ได้เลยนะ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักตลาดนัด ขยะหน้ามัสยิดนะครับตลาดแห่งนี้ตั้งอยู่ หน้ามัสยิดกลางปัตตานีนะครับ ตลาดแห่งนี้จะมีพวกเสื้อผ้ามือสองเยอะมากนะครับ แล้วก็มีพวกของกินของใช้เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยนะครับไปกันเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศตลาดนัดขยะหน้ามัสยิด กลางปัตตานีนะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ พ่อค้าแม่ค้ากำลัง จัดของวางอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศกันเลยครับ นี่ก็เป็น รองเท้านะครับ รองเท้าสวยๆเลยนะครับ ว้าวบาลันก็มีนะบาลันเซียก้า ตรงนี้ก็คู่ละ60 บาทนะครับ ถือว่าราคาถูกมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแวนนะครับแวน คอมเวิร์สแล้วก็มีพวกรองเท้าหนังนะตรงนี้ก็ตัวละ5 บาทนะครับ กองเต็มเลยนะครับ ดูป้ายครับชัดเจนเลยนะครับ ดูตัวนี้เลยนะครับ5 บาทใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูตรงที่กองอยู่นะครับ ไม่มียี่ห้อ น่าจะเป็น แบรนด์ญี่ปุ่นหรือว่าอะไรสักอย่างนะ ในนี้ก็ตัวละ10 บาทนะครับตัวละ10 บาทคือ มีทั้งเสื้อผู้หญิงแล้วก็มีพวกเสื้อโปโลมีเสื้อกีฬาคือเขาปนกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองสับราวดูนะครับ ว่าจะเจอของเด็ดๆไหม นี่เป็นราวบนนะครับ ใช้ได้ นะครับ ข้างบนนี้น่าจะขาย ซีดีซะด้วย ตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้ก็เป็นเสื้อฮาร์เลย์ก็มีนะครับ น่าจะเป็นเสื้อเด็กนะ มีของ อินเดียนแล้วก็มีหมวกคาวบอยมีทุกอย่างเลยนะครับ แผ่นซีดีก็มีนะครับ เสื้อฮาวายก็มีนะครับ เสื้อฮาวาย สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ